23 มกราปอปามาขายเหรียญ EP ที่ 23 ขอต้อนรับบรรดาชาวนักสะสม เหรียญกระสาบทั้งท่านหญิงท่านชายทุกคนทุกท่านฮะ FC ช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ไม่ว่าจะเป็น FC เดิมๆที่อยู่ในช่องของป.ปลาแล้วติดตามช่องของป.ปลาไว้ หรือว่าจะเป็น นักสะสม หน้าใหม่ๆเนาะที่กำลัง จะเข้ามาติดตามช่องของป.ปลานะก็อย่าลืมนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องของป.ปลาอีกช่องหนึ่งนะฮะ หากว่าท่านอยากจะมีส่วนร่วมซื้อขายเหรียญกระสาบเหรียญที่ ผลิตน้อยหายากนะเป็นของสะสมของโชว์ในบ้านเอ่ยของที่ระลึกอะไรก็แล้วแต่ที่วงการนักสะสม ให้การยอมรับกับเหรียญที่เรานำมาแบ่งปันกันบางเหรียญก็เป็นเหรียญหาพบเจอได้ง่ายฮะนะแต่ว่าบังเอิญเป็นเหรียญที่มีการซื้อขายเนาะมีความนิยมกันบ้างอะไรบ้างส่วนนั้นก็ อาจจะเป็นเหรียญหายากอาจจะเป็นเหรียญหาง่ายปะปนคะเขากันมาเนาะ EP นี้ท่านผู้ชมฮะป.ปลาหยุดไป2วันรู้สึกว่า <laughs> ครั้งล่าสุดก็เป็นวันที่21นี่ข้ามมาเป็นวันที่23เลยเนาะช่วงนี้ป.ปลาหยุดงานบ่อยนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยว่ามีเหรียญที่ช่องป.ปลามาแบ่งปันบ้างเนาะอ่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทุกๆคนทุกท่านเลยนะฮะวันนี้เรามาเริ่มกันรายการแรกท่านผู้ชมฮะก็เอาเป็นเหรียญ1บาทเนาะ ผ่านการใช้งานเนี่ยเหรียญ1บาทตรงนี้เป็นเหรียญ2บาทครับเขาคืออ่ะเหรียญ2บาท เหรียญ2บาทเหรียญ1บาท2บาทมีนิดนึงนะเพราะว่า เป็นสภาพผ่านการใช้งานทั้งหมดเลยเนี่ยผ่านการใช้งานทั้งหมดเลย เนี่ยนะเดี๋ยวป.ปลาเอาตรงนี้ออกก่อนเรามาเริ่มเหรียญแรกท่านผู้ชมนะนี่เป็นเหรียญเสด็จนิวัฒน์พระนครผ่านการใช้งานแต่สภาพยังสวยอยู่ใครอยากได้ ก็อาจจะมีร่องรอยกันบ้างเพราะเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาเป็นที่ระลึกแต่บังเอิญฮะเป็นเหรียญไปอยู่ในระบบหมุนเวียนนะฉะนั้นก็อาจจะมีการชำรุดทรุดโทรมกันบ้างสำหรับเหรียญที่ผ่านใช้ใครอยากได้ฮะ เหรียญละเท่าไหร่ดีท่านผู้ชมฮะนานวันป.ปลาก็ลืมราคาเหมือนกันเนาะอ่ะ ประมาณเหรียญละป.ปลาว่าเหรียญนี้ขอสัก60 บาทแล้วกันนะถ้าพลาดเรื่องราคาแล้วก็ กราบประทานอภัยนิดนึง โอเคเนาะท่านผู้ชมฮะเหรียญละ60 บาทเสด็จวัดพระนครเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อย หายาก โอเคเนาะ ประมาณนั้นหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะก็เป็นเหรียญ1บาทที่ลึกเช่นเดียวกันอ่ะ สภาพแบบนี้ท่านผู้ชมฮะเหรียญละ6บาท นะ ตามสภาพนะฮะถ้าสภาพสวยป.ปลาก็ตั้งราคาสวยสูงเนาะอ่ะเหรียญละ6บาทฮะแถวเนี้ยเหรียญ1บาทอ่ะแล้วก็มามีเหรียญ2บาทติดมาเล็กน้อย 2-3 เหรียญเองเนี่ยอ่ะป.ปลาขายให้เท่ากันไปเลยนะเหมากันไปเลยแถวบนฮะเหรียญละ6บาท หลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะเหรียญละ7บาทสำหรับเหรียญ1บาทหลังตราแผ่นดินปีพ.ศ. 2505 หรือว่าพ.ศ. เขาเรียกว่า1บาท05 <laughs> มีกันอยู่ 3-4 เหรียญท่านผู้ชมฮะเอาใครอยากได้เหรียญละ7บาท โอเคไหม ปาจะขอไล่ยาวเลยนะฮะหลังจากนั้นมาดูเหรียญ <coughs> 5 บาทเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์ฮะ2เหรียญนี้สภาพเหมือนกันเลยเนี่ยอ่ะ2เหรียญนี้อ่ะตรงเนี้ย อ่ะใครอยากได้ฮะมีอยู่2เหรียญตรงเนี้ยเหรียญละ6เหรียญละ13บาท13บาท ตรงนี้ก็เป็นเรือหงส์เช่นเดียวกันฮะ2เหรียญนี้สภาพเขา สังเกตดูไหมฮะ อ่ะอันนี้เป็นสภาพสวยนะท่านผู้ชมฮะเพียงแต่ไม่ได้ผ่านการล้างจะติดหมึกด้วยอ่ะสภาพสวยเหรียญนี้20บาทต่อเหรียญเหรียญละ20บาท2เหรียญนี้2เหรียญนี้เหรียญละ13บาท สภาพก็สวยท่านผู้ชมฮะปาคัดดูแล้วแหละดูแล้วอ่ะเห็นไหมฮะดูดีๆนะดูดีๆนะอ่ะ สวยอยู่เหรียญนี้ผ่านการใช้งานน้อยเลยแหละนะอ่ะเหรียญละ20บาทเหรียญละ13บาทปาก็อย่างนี้ท่านผู้ชมฮะอะไรสวยปาก็ขายสูงนิดนึงนะประมาณนั้นหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะรู้สึกก็จะเป็นเหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2553เอาใครอยากได้ฮะเหรียญละ7บาทนะเหรียญละ7บาทอันนี้ปายังไม่ประกาศรับซื้อท่านผู้ชมฮะนะ สำหรับเจ้าของช่องก็มีส่วนมีสิทธิ์ที่จะนำเหรียญ ออกมาวางแบ่งปันไปก่อน อันนี้เรายังไม่ประกาศรับซื้อนะฮะเนาะ โอเคไหมอ่ะหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะมาดูเหรียญของ สมเด็จย่ากับพระราชินีฮะเป็นเหรียญ2บาทเป็นเหรียญ10บาท2สีที่ระลึก แต่ยังไม่ได้กินกาแฟท่านผู้ชมฮะเบลอเบลอพูดผิดพูดถูกลิ้นพันกันเลยทีเดียว เหรียญสมเด็จย่ากับเหรียญของพระราชินีหรือพระพันปีหลวงประมาณนั้นใช่ไหมท่านผู้ชมฮะสภาพผ่านการใช้งาน อ่ะใครอยากได้ฮะ เหรียญละ20บาทถ้าสภาพสวยไม่ผ่านการใช้งานน้ำเงาจับน้ำทองน้ำลุงเนี่ยเจอแน่ฮะเหรียญละ40บาท50บาทเนี่ยสภาพเขาอย่างนี้ป้าก็ให้ไปกันอย่างนี้อ่ะเหรียญละ20บาทโอเคไหม หลังจากนั้นเรามาดูท่านผู้ชมฮะ เหรียญ2พระองค์นะ พระมหากษัตริย์2พระองค์ท่านผู้ชมฮะ วันนี้เป็นสภาพเดียวกันทั้งหมดเลยท่านผู้ชมฮะสภาพผ่านการใช้งานแบบนี้ทั้งหมดเลยอ่ะเหรียญละ19บาท เหรียญละ19บาทฮะ2พระองค์ประมาณนี้อ่ะใครอยากได้ โอเคไหมอ่ะมีอยู่หลายเหรียญพอสมควรสำหรับ2พระองค์หลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะจบด้านบนเรามาดู1แถว2แถว3แถว4แถว4แถวท่านผู้ชมฮะห่างหายกันไปนานจริงๆเหรียญ10บาท2สีเนี่ยป่าไม่ได้ทำรายการแบ่งปันมานานพอสมควรมีก็เล็กน้อยมาก มีกันอยู่4แถวแถวละ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10วาระไม่ซ้ำแต่ละแถวนะท่านผู้ชมนะฮะ10วาระไม่ซ้ำ อ่ะ ใครอยากได้ เหรียญละ18 บาทแถวหนึ่งก็เท่าไหร่ฮะ10 เหรียญก็แถวละ180 บาท โอเคไหมเนี่ยสภาพแบบเนี้ยที่จริงสภาพก็สวยท่านผู้ชมฮะนะเป็นผ่านการใช้งานแต่ว่าเจ้าของเดิมเขาเนี่ยน่าจะเก็บรักษาไว้ตั้งแต่ได้มาเริ่มๆเลยเพราะเหรียญเขาเนี่ยรู้สึกจะไม่มีสนิมเกาะไม่มีผุก่อนที่ประปาสังเกตนะฮะนะเพียงแต่เขาจะ มีสิ่งเจือปนเฉยๆนะติดอะไรประมาณนั้นมานะแต่เขาไม่มีสนิมจับเลยนะท่านผู้ชมที่ประปาสังเกตดูนะเนี่ย อ่ะผ่านการใช้งานแต่สวยเหรียญละ18 บาทฮะท่านผู้ชมฮะ สภาพนี้นะฮะถ้าสภาพสวยไม่ผ่านการใช้งานอีกราคาหนึ่งนะฮะโอเคเนาะหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะเรามาดูเหรียญที่ผลิตน้อยที่สุดตั้งแต่2 ล้านเหรียญ1 ล้านเหรียญอะไรประมาณนี้นะแต่เป็นเหรียญที่ เขายังไม่สูงสุดในการได้รับความนิยมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเนี่ยก็ประมาณเนี้ยเอาตรงนี้ก่อนเนาะอ่ะเอาง่ายๆเลยดูก็รู้จักประปาคงไม่ใช้เวลาสำหรับการที่จะมาประกาศชื่อของวาระอะไรประมาณนั้นเนาะ อ่ะเนี่ยเหรียญละ50 บาท50 บาท50 บาทดูออกใช่ไหมฮะ อ่ะประมาณเนี้ยแต่ตรงนี้ท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญที่โผผันได้รับความนิยมขึ้นมานะฮะออมสินนะออมสิน10 บาทออมสินเนี่ยเหรียญเนี้ยเหรียญนี้จะสูงหน่อยท่านผู้ชมฮะนะเพิ่มไปอีก20 บาทเป็นเหรียญละ80 บาทโอเคไหมฮะ โอเคไหมอ่ะใครอยากได้เหรียญนี้เนาะก็ประมาณนี้ อ่ะ80 บาทหลังจากตรงนี้ก็เป็นเหรียญละ50 บาทเท่านั้นเองนะ ดูออกใช่ไหมฮะ อ่ะโอเคเนาะประมาณนี้ก็ปาวางก่อนหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะ เรามาดู10 บาท2สีที่ลึกที่ได้รับความนิยมมากที่สุด โอเคไหมฮะ ผ่านการใช้งานนะท่านผู้ชมนะเป็นเหรียญเก่าแล้วล่ะเก่าเก็บเหมือนที่ปาปาเคยจำหน่ายแบ่งปันก็มีนะแบบเนี้ยหรือไม่ก็UNC ไปเลยอันเนี้ยเขา เป็นเหรียญที่ ไม่ได้เป็นเหรียญผ่านการใช้งานท่านผู้ชมแต่ว่าเขาไม่มีสนิมจับนะสองเหรียญนี้จะเป็น10 บาทครุฑธนาคารไทยแห่งแรกมาวางคู่กับเหรียญเอเปกท่านผู้ชมฮะสภาพเขาอันเดียวกันเลยนะเจ้าของเดิมถ้าจะเก็บไว้พร้อมๆกันเลยนะเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะเหรียญละ200อันนี้220เอเปกนะปาปาขายตามสภาพนะฮะครุฑ200ปาปาให้หย่อนไปนิดนึงถ้าเป็นเอเปกปาปาให้220โอเคไหมฮะ ท่านผู้ชมฮะถ้าเป็นสภาพUNCเลย205จำได้ไหมฮะสำหรับช่องของปาปานะอันนี้ก็จะ204ประมาณนั้นแต่วันนี้สภาพผ่านการใช้งานทั้งคู่อ่ะปาปาให้ไปเลยเหรียญนี้200ไปพร้อมตลับไปเลยแล้วก็เหรียญนี้ขอ220แล้วกันเนาะเอเปกอย่างน้อยๆเขาก็ผลิตน้อยกว่านะเอเปกนี่ผลิตน้อยกว่านี่ต้อง 4-5 เท่าตัวเลยนะท่านผู้ชมนะปาปาแนะนำว่า อย่าไปซื้อเหรียญตามกระแสนัก แนะนำให้ถ้าจะซื้อจริงๆก็ได้แต่ว่าดูยอดจำนวนการผลิตเป็นหลักด้วยนะฮะเพราะว่าอนาคตเขาจะแจ่มใสกว่านะเหรียญที่ผลิตน้อยย่อมจะ หายากกว่า ฉะนั้นใครที่คิดว่าจะเก็บไว้ทีละเหรียญ2เหรียญไว้เก็งกำไรก็แนะนำให้มาเพ่งเล็งเหรียญที่ผลิตน้อยหายากกันบ้างนะฮะอย่าไปดูกระแสว่าโอ้ยคุดนี่แรงกว่าแรงกว่าแล้วฉันต้องเก็บคุดอย่างเดียวซื้อแพงกว่าเอเปกฉะนั้นก็แล้วแต่จะคิดเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรคิดได้นะแต่ว่าแนะนำให้ดูเหรียญที่ผลิตน้อยอันนี้1ล้านเหรียญ อันนี้รู้สึกจะ5ล้านเหรียญใช่ไหมฮะ ถ้าอนาคตก็ลองไปวิเคราะห์ดูเนาะก็ประมาณนั้นหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะ รู้สึกว่าจะเป็นเหรียญ10 บาท2สีหมุนเวียนละปีพ.ศ. 2553 1เหรียญ2เหรียญ3เหรียญ4เหรียญ5เหรียญแล้วจากนั้นมาเป็น43อีก5เหรียญอ่ะ นะเรายังไม่มีเป็นชุดแบ่งปันนะฮะเนาะเรามาขายเป็นมีอยู่2ปีพ.ศ.เนี่ยอ่ะเหรียญหนึ่งก็เท่าไหร่ท่านผู้ชมอะ ป้าไม่มั่นใจว่า30 บาทหรือเปล่านะ2พ.ศ.นี้เดี๋ยวไปคุยกับน้องแอดมินเอานะฮะนะ ทำมากๆกว่าป่าลืม <laughs> รายการเหรียญเนี่ยราคาป่าลืมโอเคฮะถ้ามาวางชนิดเดียว2ที่แล้วก็จับราคามาแป๊บแป๊บเดียวก็ง่ายก็จบแต่ว่าป่านั้นต้องการแบบทำหลายๆรายการเท่าที่ป่ามีเวลาเนาะหลังจากนั้นจบจากปี53กับปี43ท่านผู้ชมฮะลองมาดูตรงนี้ อ่ะเรามีกันอยู่2เหรียญฮะ สภาพก็ใช้คำว่าผ่านการใช้งานนะ2เหรียญเนี่ยเหรียญละ40 บาทนะท่านผู้ชมฮะ2บาทที่ลึกปีต้นไม้ โอเคไหมฮะ2เหรียญนี้วางคู่กันเนี่ยเหรียญละ40 บาทแต่ถ้าอยู่ในตลับเนี่ยเขาจะสวยกว่านิดนึงเหรียญนี้50 บาทอันนี้40 บาทอันนี้50 บาทหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะต่อมาฝั่งนี้เลยก็จะเป็นเหรียญ ของราชครบ25 ปีหรือว่า25 ปีของราชนั่นแหละของรัชกาลที่9ของเราเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาจากเนื้อเงินมี เส้นผ่าศูนย์กลางเล็กๆท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญ10 บาทที่ระลึกวาระแรก นะที่ผลิตออกมาเป็นเนื้อเงินด้วยโอเคไหมฮะเหรียญนี้เอาไปเลยฮะ เหรียญนี้เรามีกันอยู่เหรียญเดียว280 บาทไปพร้อมตลับโอเคไหมหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะ อ่ะนี่ก็เป็นเหรียญของรัชกาลที่5สภาพสวยงามมากเลยท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้ แน่นอนฮะเป็นเหรียญผ่านการใช้งานก็จริงแต่ดูนะท่านผู้ชมฮะดูนะฮะ นะเขายังสวยงามดูทั้งตัวหนังสือเอ่ย หรือว่า โดนแสงไฟช่องประปา ตัวหนังสือหรือว่าตาสัญลักษณ์ด้านหลังตราแผ่นดินนะ หรือว่าเม็ดไข่ปลารอบเหรียญเนี่ยท่านผู้ชมฮะเขายังสวยงามอยู่เลยนะเขายังสวยงามอยู่เลยสังเกตดูนะฮะ ทุกอย่างยังคมชัดอยู่ผ่านการใช้งานก็จริงแต่ว่าจะหาความคมชัดก็ค่อนข้างแต่ยากท่านผู้ชมฮะยังเห็นเครื่องราชอยู่เลยไหมฮะเนี่ยที่ยังปลาจะเก็บไว้ก่อนแต่ไม่เป็นไรนะมีนักสะสมถามมากันหลายคนก็คือใครเร็วใครได้ไปก่อนเรามีน้อยเนาะ เรามีจำนวนน้อยเอาใครอยากได้เหรียญนี้ฮะ ถึง800แน่นอนท่านผู้ชมฮะดูนะฮะ ดูให้ขึ้นใจก่อนนะฮะ นะถ้าสวยราคาก็ต้องสูงท่านผู้ชมฮะดูเอาก่อนนะดูเครื่องลาด ดูตัวหนังสือยังคมชัดแล้วก็มากไปกว่านั้นเป็นเหรียญเดิมๆฮะเหรียญเนื้อเงินนะก็จะมีคราบดำๆจับท่านผู้ชมฮะนะ นี่คือเหรียญเนื้อเงินของแท้แต่ถ้าเป็นแบบ เราจะเห็นว่าผลิตออกมาเป็น100 กว่าปีนะถ้าสภาพเหรียญมาเนี่ยเหลืองทองอลามเลยเนี่ยน่ากลัวท่านผู้ชมอะอันนี้ปอปายังไม่ได้ทำรายการให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลยเนาะ โอเคไหมฮะเนื้อเงินเขาจะเป็นรูปแบบนี้ถ้าเอาไปลงน้ำยาล้างท่านผู้ชมอะเขาจะเกิดมาเป็นสีเนื้อเงินขาวเหมือนเหรียญนี้เลยนะ แต่บางเหรียญนั้นอาจจะออกสีเหลืองๆท่านผู้ชมฮะล้างแล้วนั้นปอปาไม่มั่นใจว่าข้อมูลเนี่ย เขามีเหรียญเก๊หรือเปล่า โอเคเนาะ800 บาทฮะเหรียญนี้ใครอยากได้หลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะอ่ะจะเป็นเหรียญ5 บาทที่ระลึกสองเหรียญเนี้ยอ่ะ เนี่ยของสมเด็จย่ากับของรัชกาลที่9เหรียญนี้วาระนี้ท่านผู้ชมฮะอ่ะเหรียญละ30 บาทฮะ30 บาทอนาคตเดี๋ยวหายากแล้วนะเหรียญที่ระลึกเนี่ยต่างคนต่างเก็บเริ่มหายากกันแล้วปาว่าอีกสักแป๊บหนึ่งนะ หลังจากนั้นเรามาดูฮะเหรียญขององค์พา นะสภาพก็เป็นเก่าไปแล้วแหละนะใช้คำว่าเก่าเก็บก็ได้เนาะจะบอกว่าเป็นเหรียญหมุนเวียนก็ไม่ใช่ก็เป็นเหรียญที่ระลึกนะมีขนาดที่ใหญ่กว่าเหรียญ10 บาทด้วย1 บาท 2 บาทเขาใหญ่กว่าท่านผู้ชมฮะอ่ะเหรียญนี้สภาพนี้ดู2เหรียญเนี่ยสภาพแตกต่างกันท่านผู้ชมฮะ3เหรียญเลยแหละเนี่ยที่ใส่ตลับไว้ก็ดีกว่าอยู่แล้วแหละเนาะอ่ะเหรียญนี้ ขององค์พาท่านผู้ชมฮะ60 บาท100 120 บาท ดูสภาพท่านผู้ชมนะฮะนะดูสภาพ อ่ะ80 100 120 บาท หรือใครต้องการเหรียญนี้ท่านผู้ชมมาเป็นเหรียญ ทรงนำชนบทพัฒนาเรามีอยู่เหรียญเดียวฮะเหรียญนี้ก็200 บาทนะถือว่าเป็นเหรียญที่ผลิตมาน้อยอนาคตก็จะหาพบเจอได้ยากเหมือนกันเนาะก็ลองดูนะท่านผู้ชมฮะเนาะใครพอที่มีกำลังขับพอจะซื้อเหรียญนั้นเหรียญนี้ไหวไปเก็บสะสมไว้ เป็นเหรียญที่ระลึกหรือไม่ก็เหรียญที่ไปเก็บไว้เก็งกำไรอะไรประมาณนั้นก็ลองดูนะฮะเนาะนี่คือรายการเหรียญที่ช่องป.ปลานำมาแบ่งปันท่านผู้ชมฮะก็ EP นี้เดินทางมาถึงนาทีสุดท้ายของ EP นี้แล้วแหละเดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันใหม่เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณสำหรับ ทุกๆคนทุกๆท่านเลยที่มาเป็นผู้ติดตามช่องของป.ปลาเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามช่องของป.ปลาไว้ด้วยนะฮะท่านจะได้ไม่พลาดว่าป.ปลานำเหรียญมาแบ่งปันจะได้ไม่พลาดในการเข้ามาขอแบ่งปัน ประมาณนั้นอ่ะ EP นี้ก็ป.ปลาจะพูดกระท่อนกระแท่นนิดหนึ่งท่านผู้ชมฮะเนาะกระท่อนกระแท่นนิดหนึ่งอ่ะใครอยากได้เหรียญไหนก็สามารถไลน์มาพูดคุยกับน้องแอดมินได้นะราคาเหรียญก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของเหรียญท่านผู้ชมฮะนะก็ประมาณนั้น ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวค่อยพบเจอกันใหม่เนาะ EP หน้า EP นี้ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ